หากคุณกำลังได้ยินเสียงใครเคาะประตูแบบนี้ ไม่ต้องแปลกใจหรอกครับ เพราะคุณกำลังเข้าสู่รายการ ก๊อก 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 มาสั่งลา มาสั่งลาในที่นี้เป็นประสบการณ์ตรงของคุณอ๋อมแอ๋มเลย
ค่ะ
อืม
ประสบการณ์ตรงค่ะ
เรื่องทุกเรื่องที่ผมฟังจากน้องอ๋อมแอ๋มนะ ส่วนมากจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวของคุณอ๋อมแอ๋มเลย เรื่องนี้ก็เช่นกัน มาสั่งลาเป็นยังไงครับคุณแอ๋มเชิญเลยฮะ
ค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับญาติ ซึ่งซึ่งญาติคนนี้เขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกับหนูนะคะ เขาเป็นลูกชายของป้า
อืม ครับ
ซึ่งพี่พี่คนนี้เขามีเมียแล้วก็มีลูกนะคะ
อืม
แล้วลูกของเขาว่าค่อนข้างที่จะติดหนู
ครับ
เวลาเวลาใครชอบถามว่า ลูกเขาว่าเป็นลูกของใคร
อืม
เด็กคนนี้ก็จะบอกว่าเป็นลูกของแม่แอมแม่แอม
อืม ครับ
ก็จะเด็กก็จะพูดอย่างนี้ตลอดนะคะ
อา
ซึ่งเราค่อนข้างที่จะสนิทกัน แล้วก็วันหนึ่งคือ ก็ประมาณว่าคุยเล่นกัน แต่คุยคุยทางโทรศัพท์มาคุยเล่นกัน พี่คนนี้เขาก็พูดว่าเออถ้าเผื่อพี่เป็นอะไรไปอ่ะ มาช่วยทำดอกไม้ให้พี่หน่อยนะอย่างเงี้ย
อืม
คือคุยเล่นกันนะคะ
ครับ
จนมาวันหนึ่งหนูก็ได้รับการติดต่อจากแม่ของพี่คนนี้ว่าพี่เขาเสียแล้ว
อืม
ซึ่งการเสียของเขาคือการที่เขาโดนยิงผิดตัวค่ะ
อ๋อ ยิงผิด ยิงผิดตัว
ยิงผิดตัวค่ะ
ครับ
ซึ่งซึ่งก็เป็นคดีความอยู่นะคะ ช่วงนั้น
อืม ๆ
แล้วแล้วการสวดศพของเขาว่าผ่านไปได้สองคืน ซึ่งหนูไม่สามารถที่จะไปได้เพราะหนูติดงานอยู่ จนวันคืนที่คืนสุดท้ายนะคะคือคืนที่สามอ่ะ
ครับ
ซึ่งมันตรงกับวันศุกร์หนูเสร็จงานช่วงประมาณบ่ายสองบ่ายสามหนูก็รีบแต่งตัวรีบไปงานนะคะ
อืม
ไปถึงก็ประมาณสี่โมงเกือบห้าโมงพอไปถึงนะคะเขาก็คนที่ญาติๆกันก็มาเล่าให้ฟังว่าเขาโดนยิงผิดตัวซึ่งก่อนตอนอาบน้ำศพอ่ะแม่ของพี่คนนี้เขาก็เป็นความเชื่อของเขานะคะเขาก็ได้เอาใบบอนอ่ะมาตีตีตบตบที่ปากของพี่คนนี้ที่ศพนะคะ
อืม อื ม ครับ
ประมาณว่าเหมือนจะให้ให้คนที่ยิงพี่คนนี้
คนตาย
หรือปากพูดมา
อืม
ประมาณนี้ค่ะ
ครับ
เขาก็เล่าให้หนูฟังนะคะ ซึ่งหนูก็รู้สึกยังรู้สึกเฉยๆพอประมาณหกโมงกว่าหนูก็เข้าห้องน้ำหนูก็ได้ยินเสียงเหมือนว่าคนร้องไห้สะอื้น
อืม ครับ
แต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันมาจากไหน
อืม
ซึ่งแล้วมันซึ่งมันมีห้องห้องน้ำข้างๆติดกันอยู่แล้วก็มีคนเข้าอยู่หนูเข้าใจว่าอาจจะเป็นคนใครก็มาร้องไห้ญาติพี่น้องนะคะ
เออ ๆ
หนูก็ออกมาปกติพอถึงเวลาที่พระมาสวดนะคะ พระมาสวดศพคืนนั้นก็กำลังสวดอยู่ซึ่งงานเขาว่าจัดค่อนข้างใหญ่เขาก็ได้จ้างเจ้าที่แบบรับรับทำประดับไฟตามงานนะคะ
ครับ อา ครับ
มาประดับไฟที่วัดเยอะมาก
อืม
แล้วก็จะมีผ้าม่านหลังโรงนะคะเขาก็ใช้ไฟเป็นเส้นๆเป็นไฟกระพริบดวงใหญ่ๆนะคะ
อา ครับ
มาเล่นลายสลับสีไปสลับสีมาอย่างเงี้ยซึ่งสวยงามมากแล้วเขาเอาช่างไฟมาทำอย่างเงี้ยไฟวัดก็จะไม่พอนะคะ
อืม
เขาก็ต้องจ้างไอ้เนี่ยเครื่องปั่นไฟมาซึ่งเครื่องปั่นไฟเนี่ยมันจะทำงานได้เขาต้องใช้น้ำมันนะคะ
ครับ
ซึ่งซึ่งใส่ใส่ในเครื่องเพื่อปั่นกระแสไฟมาใช้ในเฉพาะไฟที่เขาประดับ
อืม
นะคะก็ในขณะที่พระได้สวดศพอยู่เนี่ย
ครับ
นะคะก็ได้เกิดเหตุการณ์แปลกๆขึ้นคือ
เออ
ไฟทั้งวัดดับพร้อมกันหมดเลย
โอ๊ย
ซึ่งมันแปลกกว่านั้นคือ
คือ
เครื่องปั่นไฟที่เขาได้จ้างมามันไม่ได้ใช้ไฟวัดถูกไหมคะ
ถูก
แต่มันก็ดับไปพร้อมกันด้วยเลย
โอ๊ย เท่ากับว่าดับทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่าง อะไรที่มันเป็นการปล่อยไฟ
ใช่
กระแสไฟ อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ
เออ
ค่ะดับพร้อมกันหมดเลยแล้วก็ได้ยินเสียงโครมดังลั่นเลยนะคะ
ครับ
แหละพอได้ยินเสียงโครมดังลั่นปุ๊บสักพักหนึ่งไฟก็ติดขึ้นมาจากคนก็เริ่มคนก็เริ่มแบบเสียงดังขึ้นนะคะไฟติดขึ้นมาปุ๊บสิ่งที่ปรากฏให้เห็นคือ
อืม คือ
พี่เป้เห็นดอกไม้ที่กอดอกไม้ที่เขาวางบนบนโลงศพไหมคะ
พวงหรีด แล้วก็ดอกไม้ที่แต่งศพ
กอดอกไม้ที่วางบนใช่ใช่ที่วางบนโลงศพอ่ะซึ่งมันใหญ่และหนักมาก
เออ ๆ ๆ ครับ เออ
มันไม่สามารถที่จะร่วงมาเองได้
ครับ
เนี่ยแต่คือมันร่วงมาในในขณะที่ไฟอะดับนะคะ
อ๋อ ที่มันดังโครมอะนะ
ใช่ค่ะ
เออ ๆ
ซึ่งทุกคนก็มองหน้ากันงงๆจะว่าแมวแมวก็ไม่น่าจะใช่เพราะว่าความหนักอะยกคนเดียวยังหนักมากเลยพี่เพราะเขาว่าโคนเขาก็ใช้หยวกกล้วยหลายๆอันซ้อนกัน
ครับ อืม
นะคะนะแล้วท่านี้พอพระพระก็พอไฟติดพระก็ได้สวดศพต่อใช่ไหม
ครับ
เสร็จแล้วพระก็กลับไปแขกที่มางานก็กลับไปซึ่งวัดที่หนูไปเนี่ยนะคะต้องบอกก่อนว่าตอนนั้นที่ไปอ่ะมันไม่มีถนนที่ตัดเข้าถึงวัด
อืม ครับ
ทางเดียวที่เราจะไปได้คือเราต้องโดยโดยสารทางเรือเท่านั้น
โอ้ เออ ๆ ครับ
นะคะซึ่งถ้าถ้าสมมติเราจะกลับมาเราก็ต้องนั่งเรือออกมาจากวัดนั้นเพื่อมาตรงที่ท่าเรือที่เราเอารถจอดไว้
อืม
นะสรุปคืนนั้นหนูก็ตั้งใจเลยแล้วว่าหนูจะไปค้างเพราะว่าวันรุ่งขึ้นเป็นวันเผาใช่ไหมคะ
ครับ
นะก็ได้เตรียมตัวเตรียมหาที่หลับที่นอนกัน
อืม
ซึ่งก็มีแม่ของพี่คนนี้นะคะแล้วก็ญาติญาติสี่ห้าคนน่ะนอนอยู่ซึ่งหนูว่าเขาที่ว่าค่อนข้างสนิทกับเมียของพี่คนนี้กับลูกเขานะคะ
อืม ครับ
หนูก็ไปนอนใกล้ๆกับเมียพี่คนนี้แล้วก็ลูกเขาแล้วก็ม้อยหลับไปได้สักพักหนึ่งเลยนะคะ
อืม ๆ
หนูก็ได้ยินเสียงนะเหมือนคนแบบร้องไห้สะอื้นอีกครั้งหนึ่งแต่เป็นเสียงผู้ชาย
อืมครับ อา
นะคะ คือหนูนอนติดกันนะหนูก็เลยพลิกตัวหันหน้ากลับมา
อืม
มองว่าใครร้องไห้สะอื้น
ครับ
ซึ่งเสียงอ่ะมันอยู่ระหว่างของเมียเขากับลูกเขานะคะ
อา
สิ่งที่เห็นก็คือหนูเห็นร่างพี่คนเนี้ยเขาเขาก็นอนแล้วเขาเอามือลูบหัวเมียเขากับลูกเขาพร้อมกับร้องไห้
คือ อืม โอ๊ยเออ
หนูก็ตกใจนะคะแต่ทำอะไรไม่ถูกตอนนั้นคือขยับตัวก็ไม่ได้แล้วแล้วเขาก็เอ่ยพี่คนนี้เขาเอ่ยปากถามหนูว่าแอมเห็นพี่เหรอ
อา
หนูก็ไม่ได้ตอบอะไรเขาเพราะว่าเราเกิดความตกใจกลัวอยู่นะคะ
ครับ
แล้วก่อนก่อนที่เขาจะไปเขาก็เอ่ยปากบอกหนูว่า ฝากดู เมียเขากับลูกเขาด้วยนะ
อืม
แล้วบอกด้วยว่าไม่ต้องห่วงเขาเขาไปดีแล้ว
ครับ
แต่เขาก็บอกอย่างนี้พอสิ้นเสียงที่เขาบอกเสร็จ สิ่งที่หนูเห็นคือเขาว่าได้ลุกขึ้นเดินนะคะ แล้วก็เดินหายเข้าไปตรงโลงศพของเขาที่ตั้งอยู่เลยพี่
โอ๊ยโอ๊ย ครับ
แต่พอหนูขยับตัวได้หนูก็ตะโกนเสียงดังนะคะบอกว่าหนู สมมติว่าชื่อพี่เขาชื่อเก่งนะคะกันนะคะว่าหนูบอกว่าพี่เก่งมาหาหนูพี่เก่งมาหลอกเงี้ย
ครับ เอ อ ๆ ๆ
ทุกคนญาติพี่น้องที่นอนอยู่ก็ตื่นมาหนูก็เล่าเหตุการณ์ให้เขาฟังนะคะ
ครับ
สรุปคืนนั้นน่ะ ทางศาลาเลยก็ไม่ได้นอนกัน
อื้อฮือ
แล้วก็จนวันรุ่งขึ้นเป็นวันเผานะคะ ก่อนที่จะเผาศพเนี่ยคือจำได้ไหมคะว่าที่เขาบอกว่าก่อนตอนหลังศพแม่เขาเอาได้ใบบอนตบปาก
เออใช่
ที่ศพนะคะ
ครับ
นะคะคือช่วงกลางวันของวันเผาว่า
อืม
ก็ได้มีตำรวจพาคนร้ายที่ยิงพี่คนนี้นะคะ
ครับ
มาที่วัดซึ่งแบบคนก็แตกตื่นกันนะคะและพี่น้องก็โมโหแบบว่าเขายิงผิดตัวนะคะเพื่อมาขอขมาศพ
อ๋อ
แต่พอมาถึงที่หน้าศพที่เขามาจุดธูปไหว้อะ
ครับ
คนร้ายคนนี้เขาเหมือนกับว่าเสียสติไปเลยพี่แบบแบบไม่รู้เขาเห็นอะไรคือว่าเขาเหมือนเขาเสียสติไปเลยโวยวายลั่นจนตำรวจต้องเอารีบขึ้นรถกลับไปค่ะ
เหรอ เฮ้ย
ค่ะ
ครับ
เรื่องก็มีประมาณเนี่ยค่ะพี่เป้
อื้อฮือ เรื่องนี้ ฟังดูแล้วมันอาจจะไม่ ไม่น่ากลัวสักเท่าไร เพราะว่าเขาไม่ได้มาหลอก เขามาสั่งลาอย่างตามชื่อเรื่องเลย แต่
ใช่ค่ะ
แต่มัน มันน่า
แต่สภาพที่ที่ที่เห็นนะคือที่ว่าเขานอนเอามือลูบหัวเมียกับลูกเขานะคะ
ลูบหัวเออ
สภาพของเขาว่าหน้าเขาแบบซีดแล้วก็มีเลือดออกตามตาตามจมูกของเขา
เออ ๆ แต่อันเนี้ยน่ากลัว เออ โอ๊ย แต่โชคร้ายจังเลยอะ โอ้โฮ โชคร้ายจังเลยที่ว่าเขายิง ยิงผิดคน ยิงผิดตัวอะ แล้วก็อันนี้เป็นความเชื่อ
ใช่ค่ะแล้ว
พี่เคยได้ยินเหมือนกัน คนตายที่เขารู้สึกว่า เขายังตามจับคนร้ายไม่ได้ที่แน่นอนอะนะ หรือยังตามหาคนที่กระทำ ตรงเนี้ยไม่ได้เนี่ย เขาจะเอาใบบอนเนี่ย เอาไปตบ ๆ อย่างที่น้องอ๋อมแอ๋มบอกเลย ตรงบริเวณปากเนี่ย เพื่อที่จะเหมือนกับว่าให้ ให้คน คนตายเนี่ยเหมือนกับไป อะไรนะ ไปบอก
ไปทำให้คนคนแบบคนร้ายแบบเอ่ยปากพูดให้คนเล่าให้คนอื่นฟังเป็นแบบว่า
เออ เหมือนกับ
ความแตกอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ใช่ เหมือนกับไป ไปมอบตัว หาคนที่
ใช่
ที่ทำตรงเนี้ย ทำจริงอะ เป็นคนที่ เป็นคนกระทำเอง เฮ้ย เป็นคนที่กระทำจริง ๆ เนี่ยมามอบตัว เฮ้ย พี่ก็พูดไม่ถูก เออ ประมาณนั้น ประมาณนั้น ก็เคยได้ยินมาเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นความเชื่อ แต่ปรากฏว่ามันใช้ได้จริง เออ
ค่ะ
แล้วคนร้ายที่มา มากับตำรวจ มาถึงตรง ตรงหน้าศพที่มาขอขมา อุ๊ย อันนั้นก็ไม่รู้ว่าเขาเขาเห็นอะไร
ค่ะ
น่าจะ น่าจะ
ใช่
พี่เก่ง พี่เก่งน่าจะมาปรากฏตัวให้เห็นน่ะ ใช่ไหม?
ใช่ซึ่งซึ่งเขายังไม่ได้ทันได้ขอขมาอะไรเลยนะคะตำรวจเห็นอาการของคนนั้นก็พาขึ้นรถกลับไปเลยอะค่ะ
โอ๊ย เออ ๆ แล้วหลังจากนั้นนะครับ พอ พอจับคนร้ายได้เรียบร้อยแล้ว ทำพิธีเผาศพอะไร อะไรไปเรียบร้อยแล้ว มันมีเหตุการณ์อะไรตามมาไหมครับ คุณอ๋อมแอ๋มได้เจอได้เห็นอะไรอีกไหม?
ก็หลังจากเผาหลังจากเผาศพแล้วว่าหนูก็กลับมาที่บ้านหนูค่ะเพราะว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะซึ่งก็ไม่ไม่มีไม่มีเรื่องราวอะไรต่อมาอีกค่ะ
ครับ อืม ครับ อืม หลังจากนั้นก็น่าจะ คุณอ๋อมแอ๋มน่าจะมีการไปทำบุญให้เขาอะเนาะ ใช่ไหม
ค่ะ
อืม ได้ครับ ก็เป็นเรื่องสั้น ๆ อย่างที่ผมบอกครับ ไม่ต้องมีพิธีอะไรรีตองมากมาย ก็อย่างสไตล์ของคุณอ๋อมแอ๋มเลย มาปุ๊บปั๊บก็จัดไป นะครับ ได้ครับ มาสั่งลาตามชื่อเลยครับ เขาก็คงมาลาลูกเมียเขา น่าสงสารมาก
ใช่ค่ะแต่ลูกลูกเมียเขาก็ไม่ได้ตื่นมาเห็นนะครับมีเราเห็นคนแค่คนเดียว
อืม โอ้ แล้วเขาทักเราด้วยไง "แอ๋มเห็นพี่เหรอ?"
ใช่ครับ
โอ้โฮ
ใช่แล้วเขาก็ฝากฝากเหมือนฝากแบบว่าฝากฝังลูกเมียเขาด้วยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม ครับ
ซึ่งทุกวันนี้ลูกชายของเขาก็ได้โตแล้วแล้วก็ได้เป็น แบบประเภทเดียวกับประเภทเดียวกับหนูเลยพูดง่ายๆแล้วก็มีงานมีการมีร้านของตัวเองก็เป็นที่เป็น
อ๋อ
ที่เรียบร้อยเปิดขอไปอะค่ะก็ได้ดิบได้ดีไป
อืม ครับ โอเค ได้ครับอ๋อมแอ๋ม ขอบคุณมากที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราฟังนะ
อ่า
สมชื่อเรื่องมาก มาสั่งลา นะครับ แล้วก็
อ่า
ช่วงนี้มีงานเยอะก็อวยพรให้มีงานเยอะ ๆ มีเงินเยอะ ๆ นะ แล้วก็อย่าลืม
สมพรปากค่ะสาธุ
ครับ แล้วก็อย่าหักโหม แล้วก็ดู ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ
ค่ะ
โอเค ขอบคุณมากครับคุณแอ๋ม
อ่าขอบคุณค่ะพี่เต
ค้รับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีค่ะ